มาทำความรู้จักกับชนิดของหน้าจอที่ใช้ในมือถือของเราหรือแท็บเล็ตของเรา ไม่ว่าจะเป็น tft ips Retina oled AMOLED Super AMOLED Super Retina Dynamic AMOLED พร้อมกับเรื่องน่ารู้ที่คุณอาจจะยังไม่รู้ ก่อนจะรับชมคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เวลาพวกเราลงคลิปนั่นเองนะครับ เมื่อกดแล้วเอาเป็นว่าไปรับชมในคลิปนี้พร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ กับผมดรีมเลยอัพ Let's go พูดถึงชนิดของหน้าจอนะครับที่ใช้บนมือถือของเราเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ประมาณหนึ่งเลยนะครับวันนี้ครับผมจะมาให้ข้อมูลนะครับว่าชนิดของหน้าจอแต่ละประเภทเนี่ยมีข้อดีและก็ข้อสังเกตแตกต่างกันออกไปยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นที่จอ tft กันก่อนเลยนะครับโดยจอ tft ตัวนี้ครับมักจะถูกไปใช้กับหน้าจอ lcd นั่นเอง ซึ่งเราจะค่อนข้างที่จะคุ้นหูกับคำว่า tft lcd นั่นเองนะครับโดยจอชนิดนี้ครับจะใช้เทคโนโลยีที่มีแผ่นฟิล์ม tft นะครับทำหน้าที่เป็นตัวส่งสัญญาณควบคุมผลึกเหลวนะครับให้เรียงตัวกันเพื่อปิดกั้นหรือว่าเปิดทางให้แสง black light นั่นเอง ซึ่งคุณภาพนะครับที่แสดงผลออกมาเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้งานได้ดีเลยทีเดียวนะครับและมีราคาถูก ซึ่งเรามักจะพบนะครับในสมาร์ทโฟนราคาที่สามารถจับต้องได้นั่นเอง ซึ่งเรานะครับมักจะไม่ค่อยนิยมเห็นจอ tft มากสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยยังมีแบรนด์มือถือยังเลือกใช้จอ tft อยู่นั่นเองนะครับเนื่องจากว่าวัสดุเนี่ยค่อนข้างที่จะราคาถูกแถมประสิทธิภาพจอเนี่ยก็ไม่ได้ด้อยไปจากจอชนิดอื่นเลยมาต่อกันที่จอชนิดถัดมาครับกับ ips lcd โดยจอชนิดนี้นะครับก็เป็นการพัฒนาต่อยอดมาจากจอ tft อีกทีนึง ซึ่งตัวนี้ครับจะพัฒนาให้แสงสีเนี่ยค่อนข้างที่จะดูสมจริงมากยิ่งขึ้น ความสว่างเพิ่มมากขึ้นนะครับและที่สำคัญก็คือองศาในการมองเนี่ยกว้างมากขึ้น ก็คือเวลาเราจะมองไปทางไหนนะครับไม่ว่าจะมองจากมุมองศาไหนเนี่ยสีก็คงจะสดใสอยู่นะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะตรงกับความเป็นจริงมากๆ โดยจอชนิดนี้นะครับค่อนข้างที่จะนิยมใช้ในคอมพิวเตอร์ พี ซี นะครับสำหรับคนที่ถ่ายภาพนะครับออกแบบหรือว่าคนที่ใช้การ retouch นะครับเนื่องจากว่าสีของเขาเนี่ยจะตรงกับความเป็นจริงมากๆนะครับแต่ข้อสังเกตของเขาก็มีเหมือนกันจอชนิดนี้นะครับค่อนข้างที่จะมีข้อจำกัดในด้านของการเจอแสงเยอะๆอะไรแบบนี้นะครับจะไม่ค่อยสู้แดดมากนักและเวลาอยู่ในที่มืดนะครับ contrast เนี่ยค่อนข้างที่จะต่ำนะครับสีดำเนี่ยก็จะดำไม่สนิทแล้วก็ค่อนข้างที่จะกินพลังงานในประมาณหนึ่งเลยนะครับโดยเราจะเห็นจอ ips lcd นะครับจะอยู่ในมือถือทุกเรทราคาเลยตั้งแต่มือถือที่สามารถจับต้องได้ตั้งแต่ หนึ่งพัน นะครับไปจนถึงราคาหลักหมื่นก็มีเช่นเดียวกัน ซึ่งจอชนิดนี้นะครับถามว่าข้อดีเขามีไหมมันก็มีนะครับแต่ข้อสังเกตก็มีเช่นเดียวกัน นั่นก็ขึ้นอยู่กับแบรนด์นะครับมือถือแต่ละแบรนด์ว่าจะเลือกใช้ประโยชน์ของจอ ips lcd ได้มากน้อยแค่ไหนนั่นเอง มาต่อกันที่ชนิดถัดมาครับกับจอ led จริงๆ จอชนิดนี้นะครับก็จะเป็นจอที่คล้ายๆกับจอ lcd เลยแต่ว่าจะเป็นจอที่มีหลอดไฟอยู่เบื้องหลังของหน้าจอนั่นเอง ถามว่าจอ led เนี่ยเราเคยได้ยินบ้างหรือเปล่านะครับเราก็น่าจะเคยได้ยินว่าหลอดไฟ led ประมาณนี้นะครับแต่ว่าถามว่า จอมือถือเนี่ยเคยใช้จอ แอล อี ดี หรือเปล่า ก็มีบ้างในบางรุ่นนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยจะนิยมกัน ส่วนใหญ่จอ แอล อี ดี นะครับจะนิยมไปใช้ทำทีวีซะมากกว่านะครับ เนื่องจากว่าจะทำให้ทีวีเนี่ยมีช่วงสีที่กว้างขึ้นยืดอายุการใช้งาน แล้วก็ใช้พลังงานที่ต่ำนั่นเอง แต่ว่าในมือถือเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่นิยมนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะมาต่อกันที่หน้าจอชนิดถัดมาครับก็คือจอ oled นั่นเอง จอ oled ตัวนี้ครับค่อนข้างที่จะได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายนะครับซึ่งเอาจริงๆจอ oled ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะยืดหยุ่นมากๆนะครับไม่ว่าจะทำเป็นจอโค้งก็ได้จะเป็นจอตรงก็ได้นะครับซึ่งจอ oled นี้เองครับสามารถแบ่งออกได้เป็น สอง ชนิดอีกต่างหากนั่นก็คือจะเป็นจอ PMOLED นะครับแล้วก็อีกจอหนึ่งก็เป็นจอ amoled นั่นเอง โดยจอ PMOLED นะครับค่อนข้างที่จะนิยมใช้ในหน้าจอที่มีขนาดเล็กนะครับประมาณ สองถึงสาม นิ้ว นิยมใช้นะครับเป็นหน้าจอของเครื่องเล่น เอ็ม พี ทรี นะครับเครื่องเล่นต่างๆนะครับเครื่องเล่นวิดีโอเกมหรือว่าจะเป็น Smart Watch อะไรแบบนี้นะครับก็จะนิยมใช้ชนิดหน้าจอ PMOLED มากกว่านะครับส่วนในสมาร์ทโฟนหรือว่าแท็บเล็ตนะครับเราจะนิยมใช้จอ amoled กันซะมากกว่านะครับโดยจอ amoled นะครับก็จะเป็นจอที่พัฒนามาจากจอ oled อีกทีนึง ซึ่งบอกได้เลยว่าประสิทธิภาพครับสีสันจอเนี่ยจะสดใสกว่าจอ ips lcd ประหยัดพลังงานกว่าแล้วก็บางกว่าด้วยครับทำให้มือถือที่สามารถสแกนนิ้วใต้จอส่วนใหญ่นะครับจะเป็นจอ amoled นั่นเอง ส่วนข้อสังเกตของจอชนิดนี้นะครับนั่นก็คือต้นทุนการผลิตเนี่ยค่อนข้างที่จะแพงกว่าหน้าจอ ips lcd อยู่ประมาณหนึ่งนั่นเองนะครับมาดูต่อที่จอชนิดถัดมาครับกับจอ Super AMOLED จอ Super AMOLED จริงๆนะครับมันก็คือจอ AMOLED ที่ปรับโครงสร้างใหม่นะครับเพิ่มความสว่างจอให้มากขึ้น ประหยัดพลังงานมากขึ้น สู้แสงแดดได้ดีมากขึ้นนั่นเอง และก็มุมมองนะครับเพิ่มกว้างขึ้น เอาง่ายๆครับเป็นจอที่อัปเกรดมาจากจอ AMOLED อีกทีนึง จอชนิดถัดมาครับเรียกได้ว่าเป็น subset ย่อยของจอ AMOLED อีกแล้วนะครับนั่นก็คือจอ Super AMOLED Plus ซึ่งชนิดหน้าจอ Super AMOLED Plus ตัวนี้ก็เป็นชนิดหน้าจอที่พัฒนามาจาก Super AMOLED อีกทีหนึ่งนะครับทำให้สามารถแสดงผลด้วยความละเอียดที่สูงขึ้น สว่างขึ้น และก็ประหยัดพลังงานมากขึ้นนั่นเอง ซึ่งความบางเนี่ยก็ลดน้อยลงไปด้วยนะครับส่วนอีกชนิดหน้าจอหนึ่งนะครับก็เป็นจอจากตระกูล AMOLED เหมือนกันนะครับตัวนี้เนี่ยก็เป็นจอที่ทาง Samsung เนี่ยพัฒนาขึ้น ชื่อว่าจอ dynamic amoled ทู เอ็กซ์ นั่นเอง ซึ่งจอชนิดนี้นะครับบอกได้เลยว่าอัปเกรดมาจาก Super AMOLED อีกทีนึง ซึ่งจะสามารถแสดงผลแบบ เอช ดี อาร์ เท็น Plus ได้ด้วยนะครับการรับรองขอบเขตสีเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับสู้แสงแดดได้ดีขึ้นนะครับหน้าจอดูมีมิติมากขึ้น สมจริงมากขึ้น แล้วก็มีความใกล้เคียงกับดวงตามากที่สุดนะครับคือถ้าจะให้พูดง่ายๆนะครับในตระกูลจอ oled เนี่ยเราก็ต้องเริ่มต้นที่จอ oled ธรรมดานะครับถัดขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็น amoled นะครับ Super AMOLED Super AMOLED Plus นะครับแล้วก็ dynamic amoled ทู เอ็กซ์ นั่นเอง ส่วนอีกหน้าจอชนิดหนึ่งนะครับที่คนเนี่ยค่อนข้างที่จะถามว่าเอ้ยทำไมไม่พูดถึงเลยนั่นก็คือจอ Retina นั่นเองครับ จอ Retina เนี่ยจริงๆ มันไม่ใช่ชนิดของจอแต่อย่างใดนะครับ แต่เป็นเครื่องหมายการค้าของ Apple เหมือนเหมือนกับ Super AMOLED ของ Samsung นั่นแหละ แต่ว่าความแตกต่างก็คือจอ Retina นี่ครับเขาจะใช้นะครับจอของ tft lcd แล้วก็ ips lcd เป็นหลัก เนื่องจากว่า Apple นะครับค่อนข้างที่จะเน้นความเสถียรนะครับแล้วก็ความคมชัดเนี่ยให้มีมากยิ่งขึ้น สังเกตนะครับใครที่ใช้ iPhone เนี่ยจะรู้สึกว่าเฮ้ยตัวหนังสือชั้นเนี่ยมันดูคมเป็นพิเศษ ความละเอียดมันดูแบบเยอะเป็นพิเศษทั้งๆที่ความละเอียดหน้าจอเนี่ยยังไม่ถึง Full เอช ดี Plus นั่นแหละครับ panel หน้าจอตัวนี้จะทำให้ความเสถียรของพิกเซลนะครับมีมากยิ่งขึ้นทำให้เวลาเรามองตัวหนังสือนะครับจะทำให้ความคมของตัวหนังสือเนี่ยโอ้โหดูคมแล้วก็ดูชัดเป็นพิเศษเลยนะครับส่วนจออีกชนิดหนึ่งนะครับจริงๆก็ไม่ใช่ชนิดนะครับเพราะเราจะไม่นับเนาะก็คือ Super Retina นั่นเอง ซึ่ง Super Retina นะครับก็จะเป็น panel จอนะครับที่พัฒนามาจาก Retina อีกทีนึง โดยจอตัวนี้นะครับ Apple เนี่ยเขาจะเลือกใช้ประเภทจอเป็น oled นะครับคล้ายๆกับ Samsung ที่เลือกใช้เป็น oled เหมือนกันแต่ว่าจะตั้งชื่อเป็น amoled แต่ Apple นะครับตั้งชื่อเป็น Super Retina นั่นเอง โดยจอตัวนี้ครับค่อนข้างที่จะทำให้จอเนี่ยสดใสมากยิ่งขึ้นนะครับสู้แดดมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เวลาเราเล่นในที่มืดหรือว่าตอนกลางคืนนะครับก็จะดูดำสนิทมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ซึ่งจอตัวนี้ครับก็จะรองรับ เอช ดี อาร์ เท็น ด้วยนะครับสรุปง่ายๆนะครับเดี๋ยวผมจะเรียงลำดับชนิดของหน้าจอนะครับตั้งแต่ลำดับที่ดีลำดับแรกนะครับไปจนถึงดีที่สุดนั่นเอง เริ่มต้นครับก็คือ tft lcd ถัดมาครับจะเป็น ips lcd ถัดมาอีกจะเป็น retina นะครับแล้วก็จะเป็น oled จากนั้นก็จะเป็น amoled ครับแล้วก็จะเป็น super amoled super amoled plus แล้วก็ super retina สุดท้ายครับ dynamic amoled ทู เอ็กซ์ นั่นเอง ถ้าเกิดว่าจะพูดให้เข้าใจขึ้นอีกนะครับเอาง่ายๆ จอของ Apple นะครับหรือว่าจอ Retina เนี่ยไม่ถือว่าเป็นชนิดหน้าจอนะครับเนื่องจากว่าจอของเขาเนี่ยพัฒนามาจาก tft lcd แล้วก็ ips lcd นั่นเอง ส่วนจอ Super Retina ของเขานะครับก็พัฒนามาจากจอ oled นั่นเอง ส่วนในฝั่งของ Samsung นะครับก็พัฒนาจอ oled นะครับมาเป็น amoled นะครับแล้วก็พัฒนาจาก amoled เนี่ยเป็น Super AMOLED Super AMOLED Plus แล้วก็ dynamic amoled ทู เอ็กซ์ นั่นเองนะครับสุดท้ายแล้วครับชนิดหน้าจอแต่ละชนิดเนี่ยก็จะมีข้อดีข้อสังเกตที่แตกต่างกันออกไปเอาง่ายๆ ก็ตามเรทราคาตามงบนั่นเอง ถ้าเกิดว่าคุณมีงบเพิ่มมากขึ้นนะครับคุณอยากจะได้หน้าจอชนิดไหนก็สามารถเลือกใช้กันได้เลยนะครับและถ้าเกิดว่ามีคนถามว่าพี่แล้วจอ แอล ที พี โอ ก่อนหน้านี้ล่ะจอ แอล พี ที โอ L แอล ที พี โอ นะครับก็คือเป็นจอที่เป็นเสริมทับเออเอาง่ายๆมันไม่ใช่ชนิดหน้าจอจอ แอล ที พี โอ เนี่ยมันเป็นจอที่สามารถปรับค่า refresh rate ได้เองโดยอัตโนมัตินั่นเอง ซึ่งง่ายๆครับจอ แอล ที พี โอ เนี่ยมันก็อยู่ในจอ Dynamic amoled ทู เอ็กซ์ นั่นแหละ ซึ่งราคาเนี่ยมันก็จะอัพขึ้นไปอีกนะครับสุดท้ายแล้วนะครับผมมองว่านักพัฒนาหน้าจอนะครับปัจจุบันเนี่ยเขาก็ยังจะพัฒนากันต่อไปนะครับยังจะแข่งขันกันต่อไป เพราะว่าในตลาดหน้าจอเนี่ยค่อนข้างที่จะได้รับความนิยมแตกต่างกันออกไป บางคนก็ชอบจอสดใสค่า refresh rate สูงๆ บางคนก็ชอบจอที่มันสีตรงๆนะครับความละเอียดน้อยๆก็ว่า กันไปนะครับโดยถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะครับคิดว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับมีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดลูกกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็คอนเทนต์ใหม่ๆเวลาเราลงคลิปนั่นเอง และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมครับอยากจะรู้เกร็ดความรู้อะไรเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ข้างล่างได้เช่นกันนะครับโดยคุณผู้ชมสามารถติดตามเราได้ทุกๆช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Instagram Twitter TikTok หรือจะเป็นเว็บไซต์ ZIXZESTER ดอท คอม ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับคลิปวันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผม Dream Up ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันทุกคนครับ See you again ละกอย